สวัสดีครับผม มาพ้อมาพบกันยามแดดร่มลมตก กับคนเมืองศรีทางช่องยูทูบไทสีเกด ชาแนล พี่น้องเบิ่งน้ำเจิ่งนองครับ หลังจากฝนตกมา เป็นเวลาเกือบชั่วโมงครับ กระหน่ำมาอย่างแฮงพี่น้อง ตามที่พี่น้องได้เห็นนี่แหละครับ บ่คิดบ่ฝันว่ามันจะตกลง เพราะหยังครับ เพราะมื้อเช้าแดดจัดจ้านพี่น้อง แดดจัดจ้าน แดดอย่างหนักอย่างแฮง คิดว่าฝนมันจะเซาแล้วว่าซั่นเถาะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตก ป๊าด ฝนตกนี่ก็เฮ็ดให้อันนี้พี่น้อง เฮ็ดให้ยอดผักบุ้งแตกงามขึ้นครับเนี่ย นี่ เห็นยอดผักบุ้งก็มีความหวังครับ ความหวังกับหยังว่าซั่นติ ความหวังกับอาหารญี่ปุ่น นั่นก็คือมาม่า ฝนตกได้ยินเสียงเขียดเด้อพี่น้อง พู้น เสียงเขียดผมว่าได้ยินอยู่ทางพู้น เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งครับ เอ้า มันบ่แม่นเสียงเขียด เสียงไอ้นั่นนะครับ เสียงขี้คังคาก แล้วช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์ หรือวางไข่ของมันนั่นนะครับ ได้ยินเสียงฮ้องออด ออด ออดนะครับ โอ้ มื้อนี้คนงานเพิ่นเฮ็ด ตอนนี้หม่องแปนๆ ที่ว่าพี่น้องเห็นหม่องโล่งๆ สักหน่อยนี่ คนสวนเพิ่นฟันมาฮอดแล้วครับนี่ เพิ่นฟันมาจนแปนแล้ว ฟันเตียนแล้วครับ พู้น ไอ้เจ้าข้าวโพด ความสุข <laughs> ความสุขที่ได้ย่างเลาะครับนั่น พู้น ความสุขที่ได้เลาะ ความสุขที่ได้เล่น หมาอยู่ในราวๆ 7 เดือนครับ 7-8 เดือนนี่ล่ะ เฮ้ย พี่น้อง มาเบิ่งความเป็นธรรมชาติครับ ย่างเลาะมา มาพ้ออีหยัง มาพ้อฮังนกครับ ฮังนกเฮ็ดอยู่กับไอ้อันนั้น ไอ้ต้นหญ้าคา พู้น ดูเบิ่งไอ้เจ้าข้าวโพดมันเล่นเลาะม่วนปานหยัง ช่วงนี้คันมาเว้าฮอดจอดถึงเรื่องราว อยู่ในแวดวงการของหมอร้องหมอลำเนาะ หลากหลายคณะก็ปิดฤดูกาล กะเตรียมซุ่มซ้อม เตรียมซ้อม ตอนนี้บ่ว่าจะเป็นซ้อม บ่ว่าจะเป็นออดิชั่นศิลปินใหม่เข้าในภายใต้สังกัดของแต่ละวง อย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้ก็กำลังซ้อมทั้งวง 1 ทั้งวง 2 เพื่อเตรียมความพร้อมครับ บรรดาลูกๆ แดนเซอร์ กำลังเตรียมความพร้อม ซักซ้อม บ่ว่าจะเป็นการลงเพลงต่างๆ ที่สิขึ้นโชว์บนเวที ให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เบิ่งได้แยง หลากหลายวงก็เช่นเดียวกันครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บโตซ้อม อย่างบรรดาศิลปิน ที่เห็นเด่นชัดเลยที่เก็บตัวซุ่มซ้อม นั่นก็คืออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ที่ว่าเป็นมวยซุ่ม ซุ่มซ้อมอีหลีครับ เพราะบางเพลงกะบ่สามารถที่สิถ่ายทำลงยูทูบได้ กะสิเห็นทีมงานหลังบ้าน ขณะที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งฮัมเพลง ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลินออฟฟิเชียลจั่งซี้ กะบ่ได้ถ่ายลงครับ เพราะหยัง มันเป็นเพลง ส่วนหนึ่งกะลิขสิทธิ์ ส่วนหนึ่งก็เพื่อเป็นการปิดกั้นเอาไว้ เพื่อเซอร์ไพรส์กับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ นั่นคือส่วนหนึ่งของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ หลากหลายเพลงที่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เบิ่งได้แยงจากอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งที่ว่าเอาไปซุ่มซ้อมตอนใด นั่นก็คือเฮาบ่ได้เบิ่งครับ บ่ได้ถ่ายคลิปให้เฮามิตรหมอแคนแฟนหมอลำ FC ได้เบิ่ง นี่ละว่าเป็นมวยซุ่มของแท้ ผมก็เคยเว้า ผมก็เคยว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นมวย เป็นคนมีอาวุธ เป็นคนมีคมในฝัก นั่นก็คืออาวุธ พร้อมที่จะชักออกมาต่อสู้ตลอดเวลา อยู่ที่ว่าจะชักมาตอนไหน ความสามารถอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่บ่จำกัดครับ ที่ผมเว้ามา EP ก่อนๆ หรือในคลิปก่อนๆ หน้านี้ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนั่นก็คือคนไม่อวด แม่นบ่ล่ะครับ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งบ่ได้เป็นคนคุย บ่ได้เป็นคนขี้โม้ เป็นคนเอาจริงเอาจัง เป็นคนที่เอาการเอางาน บ่ได้คุยแล้วค่อยมาเฮ็ด อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งใช้การกระทำมากกว่าสิมาเว้าให้คนนั้นคนนี้ฟังว่าเจ้าของเฮ็ดได้ อันนั้นอันนี้ได้ นั่นคือโตตนที่เฮ็ดให้มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC นี่ฮักอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งมีเสน่ห์ตรงนี้ครับ EP นี้ฝากต้อนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาแยง พ้อกัน EP หน้า สบายดีครับผม